ได้แม่นน้องปอเป็ดนั่นเองน้องสามารถอ่านภาษาลาวได้บ่เพราะว่าภาษาจะค่อนข้างคล้ายคลึงกันเนาะทุกคน Yumi ก็แม่นเคยได้เอาให้อ่านแล้วเพิ่นบอกว่ามันก็มีบางโตที่ว่าคล้ายๆกันและก็บางโตที่บ่ได้คล้ายกันเลยอ่านออกคำที่ง่ายๆเนาะทุกคนเช่นคำว่าบ่หรือว่าคำว่าให้หรือว่าคำว่าที่มันง่ายๆที่คล้ายๆภาษาไทยเนาะทุกคนอันนี้เพิ่นก็สิอ่านได้การเว้าการเว้านี่เพิ่นจะเว้าได้น้อยเดียวเลยทุกคนส่วนหลายนะ
แล้ว ยู จะ ส่วน
Yumi เวลาสื่อสารกับน้องก็เว้าเป็นภาษาลาวแล้วตัวน้องน้องก็ตอบเป็นภาษาไทยนะส่วนหลายน้องนะสามารถเว้าได้น้อยนึงเนาะแต่ว่าบ่ได้แข็งแรงนะทุกคนความที่ว่าน้องก็บ่ค่อยได้กลับบ้านเนาะทุกคนเพราะว่ามีแต่เรียนตลอดเลย
คือ ด้วย
สองสาม ปีหรือว่าสี่ปีน้องจะกลับเทื่อนึงเวลากลับเมือบ้านก็สิมีเว้าภาษาลาวแน่แต่ส่วนหลายก็ประจำวันเนาะน้องไปโรงเรียนคู่มื้อคู่มื้อก็คือใช้ภาษาไทยก็คือเฮ็ดให้น้องเนาะถนัดภาษาไทยหลายกว่าภาษาลาวคือหลายๆคนแหละเนาะที่แบบว่าไปเรียนต่างประเทศแล้วก็สิเว้าภาษาลาวบ่ค่อยคอดแบบนี้นะนี่ก็ขอร้องทุกคนเนาะอย่ามาเว้าว่าเออเป็นหยังน้องคือบ่เว้าลาวจักเทื่อ
เวลา ชีวิต นี่ ก็ อัน อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเนาะ